สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ผมนายเบนซากิกลับมาอีกแล้วนะครับ โอเค สำหรับรายการนี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยสลัส นั่นคือเกม Harvest Moon ไม่รู้ข้อมูลหอยอะไรเลยนะครับ โอเค ถ้ามีบางช่วงบางตอนที่ผมหยุดไปนี่ก็คือ เอ่อ ผมกำลัง live stream อยู่นะครับ ก็ให้น้องๆเขาบอกข้อมูลมาเพราะว่า เล่นไม่เป็น <laughs> นะ โอเค นะ รู้สึกตรงนี้เขาจะให้ตั้งชื่อถูกป่ะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อใช่ไหม เดี๋ยว Z O ไหนว่า R ไอเดี๋ยว ตัว B ตัวเรียกว่าโบ นะโยโซราบูเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม W แล้วก็ A ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปตอนหลังนะว่าชื่อเราชื่อว่าอะไรนะครับไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ้ม ฟาร์มเราชื่อว่า slow เอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่ slow เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสรุปตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องไว้ให้ฟังด้วยนะครับอือหือ ชื่อหมาเหรอ หมาก็ชื่อว่า ทุย ไอ้ชื่อนี้เหรอ มัน กว้าย หมานี่ <laughs> อ่ะชื่อของผมชื่อ YozoraBokuwa นั่นเองนะครับ เกิด เอ่อ ฤดูร้อนวันที่เจ็ดนะครับฟาร์มชื่อว่าสโรยู หมาชื่อเซนะนะครับ <laughs> โอเค นี่เขาชื่อว่าเอ่อรัฐมนตรีโทมัสนะครับประมาณว่าเขาจะแนะนำฟาร์มว่า นะแนะนำฟาร์มว่าฟาร์มมันเป็นยังไงแล้วก็เล่า เราเนี่ยจะเป็นคนเล่าเรื่องว่าเราเนี่ยมาเราเนี่ยเคยอยู่ที่นี่นะครับตอนสมัย เอ่อตอนสมัยเยาว์วัยนั่นเองนะครับ อืม นะ เดี๋ยว อ๋อ นี่จะเป็นการนั้นเหรอ ขอดูก่อนนะ อือฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ต้องดูตัวอย่างนาน เพราะว่า นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง อ๋อ พอเข้าใจ เนี่ย โอ้ อันนี้ อันนี้รู้สึกเราจะ พวกเราจะดูกันไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมกดผิดครับ เดี๋ยวขอวิ วิ ขอเวลาตั้งใจดูแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็อ่านซับไตเติลด้วย ชึบ อือฮึ อ๋อ นี่นะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อืม อ๋อ โอเค ผมพอเข้าใจอยู่ส่วนหนึ่งละ คือ คือประมาณว่าวิธีการปลูกเนี่ย คือวิธีการปลูกผักเนี่ย คือเราต้อง เราต้องเคลียร์พื้นที่อีกส่วนหนึ่งแล้วเราก็วาง อันนี้ตามที่น้องๆเขาแนะนำมานะ เขาจะให้ เอ่อ ประมาณว่า ก็คือประมาณว่า เราเนี่ย เอ่อ ประมาณว่าเป็นชาวนานะครับ เอ้ย เป็น ลุง ไม่ใช่ดิ เป็น เป็น เป็นหลานของชาวนานะ นะครับ อะไรอะ อ๋อ น้องเขาบอกว่ากด X กับ A พร้อม พร้อม พร้อมกันปะวะ เอ้ย กด Z นี่ว่ะ นะ และเขาสรุปวิธีการปลูกนาก็คือ วิธีการทำนาก็คือ เราจะต้องเคลียร์พื้นที่เป็น เอ่อ หกช่อง เหลือช่องไว้ตรงกลาง นะ หรือถ้าเราทำผิดเราก็เอาหินมา หินมาวางแบบอย่างเงี้ย อู้ อย่างเงี้ย นะ เขาให้ทำเป็นหกช่อง แล้วก็ไปยืนตรงกลาง แล้วก็โปรยเมล็ด และหลังจาก หลังจากนั้นก็ตกปลานะครับ บอกเลยว่ากูไม่เคยเล่น เอ๊ะนะ ขอโพสต์ถามแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ คือไอ้ ไอ้ต้นตอ ต้น ต้นตอนี้นะครับ ต้นตอที่ผมเดินชนอยู่เนี่ย คือ ประมาณว่ายังไงล่ะ ก็คือ ขั้น อ่ะ ผมเคยไปดูคน คน ผมเคยไปดูคนอื่นมา เขาบอกให้กด backspace อ่ะ จริงๆด้วย อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เลเวลมั้ง เลเวลของอาวุธต่างๆที่เราใช้ ใช่ปะ ถูกปะ ถูกด้วย อืม ไม่รู้นะในเกมนี้มันอะไร มีอะไรมั่งนะ ถ้า นะ ก็โพสต์โพสต์จำมาด้วยเลยกัน เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ อะไรอะ World Map Farm Map ทำไมอะ เอ้ย เกมนี้มีหมาด้วย อ๋อ ที่เรา ผม ตอนแรกผมก็นึกว่าตั้งชื่อหมา หมานี่มันคืออะไร หรือว่ามันเป็นหมา หมาที่เราควร นี่เหรอ เดี๋ยวนะ ขอหาข้อมูลแป๊บ อ๋อ คือตามที่น้องๆบอกเนี่ยก็คือ เราควรเอาหมาไว้ในบ้านใช่ไหม อ๋อ โอเค ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มีการแต่งงานในเกมนี้แล้วเหรอ คือประมาณไหนอะ คือประมาณเรา อ่า นี่คือผมคุยกับน้องๆในการีน่าทอล์กนะฮะ คือประมาณยังไง ก็คือประมาณว่า เราไปแต่งเออเอง หรือว่าเราดูคนอื่นแต่ง หรือว่ายังไง หืม อ๋อ เราแต่งเองใช่ไหม โอเค แล้ว แล้วผู้หญิงมัน มันมีกี่คนนะ เออ ที่เรานั้นอะ อ๋อ มีห้าคนเหรอ อืม คือ คือจะอยู่ไม่ คือจะอยู่ไม่ ไม่นั้นใช่ไหม หรือว่ายังไง อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอศึกษา ศึกษาแป๊บนึง พอดีน้องเขาให้เว็บ เว็บอันนี้มา ลักษณะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ขอดูรูปแต่ละคนก่อน เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะจีบใครดี มีห้าคนใช่ไหม ใครอะ แอนเหรอ แอน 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 แอนนี่ก็คือ คบ ก็คือคบกันแล้วนี่มันจะทำ สามารถทำอะไรได้เหรอ อ๋อ คือเราจะสามารถไปหลัง หลังโรงแรม คือบ้านเขาเป็นโรงแรมเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยแวะไปแล้วกัน คนนี้อะไรอะ เอลลี่ เอลลี่ อุ้ยน่ารักอะ อ๋อ เหมือน เหมือนรู้สึกว่าเธอจะอยู่ เหมือนว่าเธอจะอยู่โรงพยาบาลมั้ง ใช่ปะ ถูกปะ เหมือนว่าเธอจะอยู่โรงพยาบาลนะ โอเค งั้นขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อืม